นี้ดีกว่า เพราะว่านักแสดงทุกคนก็เต็มที่อะค่ะ
ซึ่งการประกาศผลรางวัลนาฏราชนะคะ อยากให้ทุกคนรอติดตามจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ นักแสดงจากช่องวันเองเนี่ยก็มีชื่อเสนอเข้าชิงเช่นเดียวกันนะคะอย่างคนแรกนะคะ ใหม่ดาวิกาค่ะ อันนี้ชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครรักฉุดใจนายฉุกเฉินนะคะ
ครับ
รวมไปถึงนางเอกสาวอีกหนึ่งคนเนี่ยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นี่ก็ลุ้นมากเช่นเดียวกัน นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครใบไม้ที่ปลิดปลิว
ครับ
เรื่องนี้เธอก็เล่นไว้ได้เด็ดขาดมากนะคะ มาดูฝั่งชายค่ะ ต่อธนภพนะคะ อันนี้ชิงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากละครหัวใจศิลา แล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งค่ะซันนี่สุวรรณเมธานนท์นะคะ อันนี้ก็นำชายยอดเยี่ยมในการเข้าชิงนะคะ จากละครรักฉุดใจนายฉุกเฉิน รวมไปถึงแบงค์ทิติด้วยนะคะ เข้าชิงนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากรักฉุดใจนายฉุกเฉินเช่นเดียวกันแหมแต่ละคนก็เรียกว่าเก่งๆทั้งนั้นน่ะเดายากจริงๆว่าใครจะได้ไปส่วนผลจะเป็นยังไงนะคะ ทีมข่าวจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะคะคุณผู้ชมขาสิ้นสุดการรอคอยสำหรับคู่รักที่วิ่งเคียงข้างกันมาถึง 10 ปีแล้วพี่ก้อยรัชวิน แล้วก็พี่ตูนบอดี้สแลม
ยังไงครับยังไงครับ
วิ่งไงคะวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนนั้นเขามีการขอแต่งงานกันไปกับ planking 5 นาทีเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่เจอ ครับ เออใช่ใช่ planking ไปเออ
ก็คือเคยกำหนดฤกษ์แต่งงานกันไว้แล้ววันที่ 6 มิถุนายนแต่ทีนี้ต้องเลื่อนออกไป เพราะว่าโควิด -19 ค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ได้ฤกษ์แต่งงานใหม่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะเป็นวันที่ 28
ได้
ให้คนอื่นดูได้นะคะ
ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูความน่ารักเราพักเรื่องกล้ามไปก่อนกล้ามเนี่ยไปรอดูในพายุทรายนะคะแต่ว่าความน่ารักเนี่ยไปดูกับคุณสรันได้
ครับ
คืนนี้ฉันชื่อบุษบาใช่ค่ะไม่ต้องรอนานนะคะเพราะว่าต้องมาลุ้นแล้วล่ะว่าสรันกับบุษบาเนี่ยเขาจะเปิดใจให้กันเต็มที่เมื่อไหร่เพราะว่าชอบกันแล้วอ่ะเหลือแค่พูดกันตรงๆว่าแบบไม่ได้แกล้งแสดงเป็นแฟนแล้วแต่ชอบกันจริงๆอยากเป็นแฟนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเอาใจช่วยบุษบาว่าจะสามารถคว้าแชมป์ซูเปอร์เชฟไทยแลนด์ได้หรือเปล่า สองทุ่ม 15 นาทีฉันชื่อบุษบานะคะ วันนี้วันบันเทิงเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเดียครับขอบคุณวันบันเทิงนะครับได้เวลาพักกันอีกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเราช่วงหน้าเรากลับมาพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยดีกว่าวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันห้องฉุกเฉินอีกแล้วกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับแล้วล่าสุดทีมข่าวช่องวัน31ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุแล้วด้วยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันช่วงหน้าครับสักครู่ฮะ
คิดดีคาเฟ่ตอนมอบน้ำใจสร้างไมตรี
ตั้งแต่อยู่ในช่วง New Normal วิถีใหม่เนี่ยจะมีความสุขมีความสุขตู้ปันสุขอ่ะคนเงินน้อยอย่างเราก็ทำได้คือแบบพอมันเป็นผู้ให้มันก็อิ่มใจอ่ะฟาง
แต่หนูว่ามันแปลกๆนะเจ๊แถวนี้เนี่ยเจ๊ดูสิไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเลยอะ
อือฮึ
แต่ทำไมตู้เราเนี่ยของมันหมดทุกวันต้องเติมทุกวันเลยอะเจ๊
ช่างสังเกตนะเราเนี่ยวันนี้แอบดูกันไหม
ทำไมเราต้องแอบมิดชิดขนาดนี้ด้วยอะคะ
ก็จะได้เนียนไง
โอ้ยตู้ปันสุขเต็มอีกแล้วว่ะเพื่อน
คนเอาของมาใส่เนี่ยเขาใส่ใจนะ ส่วนเราเอามาใส่พุง
รออะไรล่ะขนสิ
ฉันทำตู้ปันสุขเพื่อแบ่งปันคนที่เขาลำบาก แกสองคนมาเหมาอย่างนี้ได้ยังไง
เขาแจกฟรีไม่ใช่เหรอ
หัดแบ่งปันคนอื่นเขาบ้างได้ไหมชาวบ้านเขาลำบากกับเราเยอะแยะ ต้องช่วยเขาบรรเทาทุกข์สิ ไม่ช่วยแล้วยังเอาเปรียบคนอื่นเขาอีก
พี่จะเอาของออกมาคืนดีๆ หรือจะให้หนูเนี่ยเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลคะ
จะเอาลงโซเชียลเลยนะกลัวแล้วจ้ะเดี๋ยวยอมคืนดีๆจ้ะ
คิดดีทำดีโดย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเองทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด
โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ชิ้นแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ Line @คอดี้33
ความร้อนทำให้คุณกังวลใจ
ทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้ว พร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค
ปูไม่ปล่อยให้ความร้อนมาเป็นอุปสรรค
เปลี่ยนชีวิตอยู่บ้านให้มีรสชาติ ด้วยเครื่องเทศแบบเน้นๆ น้ำต้มกระดูกหมูเข้มข้น จากคนอร์ ก้อนเดียวจบ เติมรสชาติดีๆให้ครอบครัว คนอร์ซุปก้อน
งานที่คัดสรรทุกสิ่งเพื่อความสมบูรณ์แบบของงานวิวาห์ The Bangkok Wedding Fair part แรก 12-15 กันยายนนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
ว้าวคุณเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่ Pond's Age Miracle มีไฮยาคอลลาเจน ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะ โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
Pond's Age Miracle
คุณอาจจะคุ้นเคยกับปลาแมคเคอเรลเนื้อแน่นจากสามแม่ครัว แต่คราวนี้เราอยากให้คุณลองปลาซาดีนเนื้อนุ่ม ในซอสมะเขือเทศรสชาติกลมกล่อม ลองเลยปลาซาดีนทั้งสองแบบจากสามแม่ครัว
นีเวียเมนคูคิก เย็น แห้ง3 เท่า ทั้งวันเอาอยู่ ช่วยลดเหงื่อยาว เช้ายันเย็น
Happy Birthday
แห้งยาวตลอดวันนีเวียเมนคูคิก
It starts with you.
แบรนด์เจนยูลูทิน่าพลัสมีลูทีนและซีแซนทีน มีวิตามิน A สูง ช่วยในการมองเห็น แบรนด์เจนยูลูทิน่าพลัสขนาดใหม่ ราคาน่าลอง
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาดชำระล้างแบคทีเรีย 99.9% Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
มาถ่ายรูปกัน ว้ายผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูด และอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ลด 50% ที่ Tesco Lotus ถึง 16 กันยายนนี้
งานเพื่อคนรักบ้าน งานที่รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านมาให้ชมอย่างเต็มอิ่ม คับคั่ง Furniture and Living Expo อย่าพลาด 12-20 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ3เท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
ชีวิตของการเป็นศิลปินของอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารในยุคที่ศิลปะกับความจำเป็นในสังคมไทยยังอยู่ห่างไกลกันนั้นจึงเป็นทั้งความท้าทายและอุปสรรคไปพร้อมๆกัน
เราไม่เหมือนตะวันตกที่เขาปูพื้นฐานศิลปะตั้งแต่เด็กๆงั้นศิลปินก็เลยต้องต่อสู้ให้สังคมยอมรับเข้าใจในสิ่งที่เราทำและเห็นคุณค่าว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต
ไม่เพียงเท่านั้นศิลปินที่ชื่นชอบงานในแบบสากลและแบบไทยประเพณีก็ยังไม่สามารถแสวงหาจุดร่วมหรือเดินบนแนวทางเดียวกันได้ทำให้ท่านคิดที่จะเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งนี้เข้าหากัน
คนที่ชอบศิลปะไทยเขาก็มองว่าศิลปะตะวันตกนี่ไม่ใช่ของคนไทยส่วนคนที่สนใจงานศิลปะสมัยใหม่ก็มองว่างานศิลปะไทยเป็นงานอนุรักษ์ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้ตรงนี้เองทำให้ผมได้พบตัวตนของตัวเองขึ้นมา
เด็กๆฟังไว้ยุคก่อนไม่มีมือถือลุงลุงเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร
ใช้ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญเพจเจอร์ PCT PCT นี่คือท่อแป๊บหรือเปล่าพ่อ โอ้ย นั่นมัน PVC โอ้ย
พบกับศิลปินลูกทุ่งขวัญใจมหาชนต่ายอรไทย
ตอนนี้เขาบอกรักษา เมื่อไขว่คว้ายัง
ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
AIA สู้ทุกระยะโรคร้าย ให้ความคุ้มครองครบทุกระยะ
คุณภาพที่ไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัว ผูกพันอยู่คู่คนไทย
ติดตามข่าวกันต่อค่ะท่านผู้ชมมาดูเรื่องของโควิด -19 หน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย